สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Kru Aut Psychology นะครับ เป็นคุณครูสอนจิตวิทยาหลักสูตรอังกฤษและจิตวิทยาประยุกต์นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาพูดถึงว่าเรียนจิตวิทยาไปแล้วจบไปจะทำอาชีพอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยในเรื่องของการเรียนต่อว่าทำงานทำอะไรได้บ้าง ถ้าจบจิตวิทยาจำเป็นที่จะต้องเป็นนักจิตไหมนักจิตวิทยาคืออะไรจิตแพทย์คืออะไร ขอเริ่มต้นแบบนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่านักจิตวิทยาคือผู้ที่จบจิตวิทยามาและไป specialize ในสาขาอาชีพต่างๆ ที่เฉพาะเจาะจงแบบนักจิตวิทยาคลินิก นักจิตวิทยาการให้คำปรึกษามี clinical psychologist counseling psychologist แต่การที่จะเป็นได้เนี่ย เราจะต้องไปต่อระดับปโท แล้วก็มีการ specialize ไปสอบใบประกอบวิชาชีพนะครับ ซึ่งตรงนี้ครูอัฐไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นครูแต่ไม่ได้เป็นนักจิต แล้วก็ไม่ได้เป็นหมอนะครับ ในขณะที่จิตแพทย์จะจบแพทย์ครับ ก็คือเรียน medicine เรียนหมอ หก ปีเลย แล้วก็ไป specialize ว่าเป็นจิตแพทย์เหมือนกันจะต้องสอบใบประกอบวิชาชีพ ซึ่งครูอัฐไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในด้านนั้น นอกจากจะเป็นนักจิตวิทยาได้แล้วเนี่ย ก็คือจิตจบจิตวิทยาไม่สามารถเป็นจิตแพทย์ได้ to clarify that นะครับ เพราะว่าจิตวิทยาก็คือนักจิตวิทยา จิตวิทยาไม่สามารถไปเป็นจิตแพทย์ได้ เป็นจิตแพทย์ต้องเรียนแพทย์ แต่โอเค นอกจากจะเป็น psychologist แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือการจบจิตวิทยาไม่ได้จำกัดว่าเราจะต้องทำงานในสายอาชีพจิตวิทยาอย่างเดียว เราสามารถทำงานทั่ว ๆ ไปที่เน้นการดีลงานกับคน เพราะว่าจิตวิทยาเกี่ยวกับผู้คน งานอาชีพที่เกี่ยวกับการทำงานกับผู้คน อย่างเช่น เอช อาร์ Marketing หรืออะไรต่างๆ ในแวดวงของ business ทั่ว ๆ ไป ที่ไม่ได้เน้นการใช้ technical skill มากเป็นพิเศษนะครับ นอกจากว่าคนที่มี technical skills เป็นทักษะแล้วจบจิตวิทยาก็สามารถทำอาชีพต่างๆ แบบ coding หรือจะเป็นวิศวะก็ได้นะครับ เป็นวิศวกรก็ได้ ไม่รู้เรียกถูกไหมเป็น engineer นะครับ โอเค แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นแนว เอช อาร์ marketing หรือจะมาทำงานกับเด็กเป็นครู ครูสอนพิเศษ คนให้ความรู้ หรือเป็นโค้ชช่วยพัฒนาชีวิตผู้คนนะครับ แต่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นนักจิตวิทยาเสมอไป อันนี้คือ message หลักที่อยากจะสื่อในคลิปนี้นะครับ บางคนอาจจะมีความสนใจในเรื่องของการช่วยเหลือพัฒนาการผู้คนเด็กที่มี special needs นะครับ หรือ special education needs ก็ได้ หรือว่าเป็นการเหมือนกับช่วยเหลือผู้คนทำงานด้าน volunteer ไม่ว่าจะเป็นการสอนให้ความรู้หรือว่าเป็นการเหมือนช่วยแบบแจกสิ่งของหรือมีโครงการอะไรบางอย่างแล้วเราเข้าไปมีส่วนร่วมก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า psychology เนี่ยเปิดโอกาสให้เราได้ ทำงานได้หลากหลายอาชีพไม่จำกัดว่าเราจะต้องเป็นแค่นักจิตอย่างเดียว ทีนี้มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างของการจบจิตวิทยานะครับครูอัฐออกมาแชร์ด้วยความจริงใจเลยนะครับว่าการจบจิตวิทยาข้อดีก็คือเรามีโอกาสในการทำงานที่กว้างที่เยอะที่หลากหลาย เพราะว่าทุกอาชีพหรือหลากหลายอาชีพเนี่ยเน้นทำงานกับคนอยู่แล้วอาจจะมีอาชีพอื่นที่ครูอัฐเมื่อกี้คิดไม่ออก แต่ก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกที่บางคนอาจจะรู้นะครับอาชีพหลากหลายอาชีพทำงานกับคนอาจจะเซลล์อาจจะมีเยอะแยะมากมายมากกว่านี้อีกการจัดอีเวนต์เป็นผู้บริหารคนก็ได้ได้หมดเลยที่ทำงานกับคน เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของจิตวิทยาเข้าใจคนทำงานกับคน หรือดูแลคนดูแลเด็กดูแลสุนัขหมาแมวอะไรอย่างนี้ก็ <laughs> ก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นในเชิงของการบำบัดหรือการ counseling เสมอไปอาชีพคือเยอะมาก แต่ข้อเสียก็คืออะไรที่เน้นด้าน technical อะไรที่เป็น technical หมายถึงอ่า coding programming หรือว่าด้าน engineer อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าจบจิตวิทยาอาจจะจำกัดในด้านพวกนั้น อาจจะไม่ได้มี expertise ที่ผู้ว่าจ้างอ่ะจะไม่ได้มองว่าอยากจะรับจ้าง candidate ที่จบจิตวิทยาเท่าไหร่ หรืออาจจะจำกัดที่ว่าอาอาชีพหลากหลายก็จริงนะ แต่ข้อเสียก็คือ ถ้าเกิดมีสองคน คนหนึ่งจบ business คนหนึ่งจบ psychology คนที่จบ business อาจจะได้เปรียบมากกว่าในการสมัครงานสำหรับการทำงานในด้าน business management การเป็นผู้บริหาร การจัดการทีมนะครับ งั้นถ้าเกิดเราอยากจะเจาะจงด้านไหน เอาจริงๆนะ เราเจาะจงด้านไหน เราเรียนด้านนั้นไปเลย มันก็อาจจะเป็นข้อดีก็ได้ นอกจากว่าคนที่คิดว่า เอ๊ะจบมาเราไม่จำเป็นที่จะต้องยึดหลักวิชาชีพที่เราเรียนมาก็ได้เหมือนกัน เพราะโลกของเราทุกวันนี้ก็มีการยืดหยุ่นมากขึ้น จบจิตวิทยาไม่ได้แปลว่าต้องเป็นนักจิต หลายคนจบหมอไม่ได้แปลว่าหลายคนจบแพทย์ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นหมอนะครับ ไอเดียเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถออกแบบชีวิตในแบบที่เราต้องการ เพื่อมี quality of life ในแบบฉบับของตัวเองได้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ครูอัฐทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ